ย้อนรอยตำนานสมาคมเพื่อนโรคไตแห่งประเทศไทย จากวันนั้น วันที่ต้องลุกขึ้นมาต่อสู้กับความทนทุกข์ทรมานกับความเจ็บป่วย ความยากจนข้นแค้น หาเงินเช้าเย็นจ่ายค่ารักษาเวียนวนไม่รู้จบ ณ เวลานั้น คนในตำนานลุกขึ้นมารวมตัวกัน เพื่อให้ได้มาซึ่งสิทธิในการรักษาให้กับผู้ป่วยโรคไต นายสุบินนกสกุล หรือลุงสุบิน ซึ่งเป็นผู้ป่วยโรคไต นายอัมพรโยนมานะ หรือพี่ลูกปลา นายนิมิตเทียนอุดม คุณสารีอ่องสมหวัง นางสายชนสอนทัศน์ นายสหรัฐสราภัยวานิช นายธนพลดอกแก้ว เมื่อมีแกนนำลุกขึ้นมากล้าที่จะเผชิญ ผลักดันเพื่อให้เกิดสิทธิประโยชน์กับผู้ป่วยโรคไต จากเวลานั้น การรวมตัวของผู้ป่วยโรคไตใช้ชื่อว่า กลุ่มคนรักไต ได้มีการประชุมหารือ ประชุมร่วมกับหน่วยงานและภาคีเครือข่าย ซึ่งประกอบด้วย สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ โรงพยาบาลบ้านแพ้ว มูลนิธิเข้าถึงเอดส์ เครือข่ายผู้ติดเชื้อ HIV และกลุ่มเพื่อนมะเร็ง โดยมีข้อสรุปเพื่อผลักดันให้เกิดสิทธิในการบำบัดทดแทนไต และพร้อมกับการจัดตั้งชมรมโดยใช้ชื่อว่า ชมรมเพื่อนโรคไต บทบาทของชมรมเพื่อนโรคไต สิ่งแรกคือ เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2549 จัดให้มีการประชุมเชิงวิชาการเรื่อง สถานการณ์โรคไตในประเทศไทย มีผู้เข้าร่วมกว่า 250 ราย โดยมีนายแพทย์สงวนนิตยารามพงศ์จากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เป็นประธานที่ประชุม โดยมีมติให้จัดทำหนังสือ พร้อมขอเข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข โดยมีนายพินิจจารุสมบัติในขณะนั้น และมีการยื่นหนังสือหลายครั้ง แต่ไม่ได้รับคำตอบ แสงสว่างยังมองหาไม่พบ กับการเรียกร้องสิทธิ์ในครั้งนี้ แต่ความพยายามให้ได้มาซึ่งสิทธิ์ของผู้ป่วยโรคไต ที่ยังรอคอยอีกหลายร้อยชีวิต นั่นคือกำลังใจที่เราต้องสู้ต่อ พร้อมกับภาคีเครือข่าย ประกอบด้วย เครือข่ายผู้ติดเชื้อ HIV เครือข่ายเพื่อนมะเร็ง มูลนิธิเข้าถึงเอดส์ มูลนิธิเพื่อผู้บริโภค ศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพภาคประชาชน ที่จะร่วมจับมือก้าวเดิน ให้ได้มาซึ่งสิทธิของผู้ป่วยโรคไต ในปี 2549 เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านมาสู่รัฐบาล โดยมีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรี มีนายแพทย์มงคลณสงขลา เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในขณะนั้นทางชมรมเพื่อนโรคไตได้ยื่นหนังสืออีกครั้ง พร้อมเข้าพบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เพื่อให้ข้อมูลทางด้านบริการ และการเข้าถึงสิทธิ อีกทั้งการล้มละลายจากการรักษาพยาบาล และเป็นที่น่ายินดีที่ท่านรัฐมนตรีนายแพทย์มงคลณสงขลา ท่านเล็งเห็นความสำคัญของผู้ป่วย และปัญหาที่เกิดขึ้น จึงนำเรื่องเข้าสู่วาระการประชุมของบอร์ดสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ โดยมีมติเห็นด้วยในหลักการที่ชมรมเพื่อนโรคไตได้เสนอไป แต่ในขณะเดียวกันยังมีผู้ป่วยในสิทธิการรักษาของประกันสังคมอีกจำนวนหนึ่ง ทางชมรมเพื่อนโรคไตจึงยื่นหนังสือไปพร้อมกัน จุดหมายปลายทางของชมรมเพื่อนโรคไตที่ต้องก้าวเดินยังอีกยาวไกลนัก เพราะหลายเหตุผลยังขาดความเชื่อมั่น แต่เราต้องไปต่อ พร้อมกับทำหนังสือยื่นกับนายกรัฐมนตรีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์อีกครั้งโดยมีนายแพทย์ประทีปธนกิจเจริญ ได้เข้าชี้แจงต่อคณะรัฐมนตรี แต่ยังไม่ได้รับการพิจารณาเช่นเดิม ช่วงหลังการประชุมของคณะรัฐมนตรี ได้มีคุณอรจิตบำรุงสกุลสวัสดิ์พร้อมกรรมการชมรมเพื่อนโรคไต ได้เข้าพบคุณไพบูลย์วัฒนสิริธรรม ซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในสมัยนั้น โดยมีคุณลุงสุบินนกสกุลเป็นผู้ให้ข้อมูลอย่างละเอียดจากวันนั้น วันที่มีความท้อแท้ สิ้นหวัง สิ้นเนื้อประดาตัว ทางชมรมได้เห็นแสงสว่างจากปลายอุโมงค์ โดยในวันที่ 1 ตุลาคม 2551 วันที่พวกเราชาวเพื่อนโรคไตได้มีรอยยิ้ม กับความหวังของชีวิตแห่งการต่อสู้ผลักดันที่แลกด้วยหยาดเหงื่อ น้ำตาและชีวิตให้ได้มาซึ่งสิทธิในการบำบัดทดแทนไต